สัญญาณอันตรายหลังฝ่ายแพ้งอแงนับคะแนนใหม่สังคมไทยส่อแตกแยกไม่จบไม่สิ้น ไม่น่าเชื่อว่าพรรคที่อวดอ้างเป็นการเมืองใหม่กลับใช้กฎหมู่ข่มขู่เจ้าหน้าที่รัฐใช้สาวกปลุกระดมให้เกิดความวุ่นวายกับผลการนับคะแนนเลือกตั้งทั้งๆที่เคยอ้างมาตลอดว่าต้องการยุติความขัดแย้งต้องการสร้างสันติสุขให้สังคมแต่วันนี้กลับเป็นฝ่ายจุดชนวนความขัดแย้งใหม่ให้กับสังคมวันนี้เจดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับย้อนกลับไปในช่วงก่อนเลือกตั้งแกนนำพรรคประชาชนต่างแสดงความมั่นอกมั่นใจว่าจะกวาดที่นั่งในสภาได้มากกว่า200ที่นั่งถึงขนาดที่นายสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคเพื่อนรักนายธนาธรเอ่ยปากเดิมพันด้วยตำแหน่งส่วนหัวหน้าพรรคอย่างนายเทงถึงขั้นมั่นอกมั่นใจว่าจะได้มากถึง250ที่นั่งแถมยังมีโพลของสื่อสำนักใหญ่ที่มีแม่สมพรมารดานายธนาธรถือหุ้นออกมาช่วยปั่นผลสำรวจ IO Robot เชียร์ชนิดไม่ลืมหูลืมตาสุดท้ายพอผลเลือกตั้งออกมาแบบผิดฝาดราม่าหลั่งน้ำตาหน้าจอกรรมกรข่าวจึงเกิดขึ้นแถมสาวกกองเชียร์ด้อมส้มที่เคยมั่นอกมั่นใจจะคว้าชัยก็เกิดอาการผิดหวังขั้นรุนแรงซึ่งนั่นก็เข้าทางแกนนำพรรคประชาชนที่ต้องการยืมมือประชาชนฝั่งตัวเองออกมาเดินหน้าท้าชนกับกกต.แม้ว่าเจ้าหน้าที่กกต.ประจำเขตเลือกตั้งหลายที่อาจทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์แบบขาดตกบกพร่องอยู่บ้างแต่นั่นมิได้หมายความว่าฝ่ายที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งจะไม่ให้ร้ายว่าโกงการเลือกตั้งแบบไม่มีหลักฐานหากหน่วยจัดเลือกตั้งไหนสอบไปในทางทุจริตตามเงื่อนไขที่กกต.กำหนดไว้ว่าสามารถพิจารณาให้มีการนับคะแนนใหม่ได้ก็ย่อมสามารถทำได้เพราะในอดีตก็เคยมีการนับคะแนนใหม่กันหลายครั้งโดยเฉพาะในการเลือกตั้งปี 2566 ก็เคยมีคำสั่งให้นับคะแนนใหม่มากถึง 47 หน่วยเลือกตั้งแต่ไม่ใช่การจัดตั้งปลุกระดมมวลชนฝ่ายตัวเองมากดดันให้มีการนับคะแนนใหม่ทั่วประเทศซึ่งมีหน่วยเลือกตั้งมากกว่า 95,000 หน่วยเพราะหน่วยเลือกตั้งที่ถูกระบุว่าไม่โปร่งใสนั้นมีน้อยมากที่ปรากฏหลักฐานชัดเจนส่วนใหญ่เป็นหลักฐานเป็นเท็จเป็นข่าวปลอมและบางหน่วยคล้ายกับถูกเตรียมการไว้ล่วงหน้าแต่ไม่แนบเนียนขนาดอินฟูสายส้มอย่างหมอแลบแพนด้ากับผักตบเจชวายังเพ้อแชร์ข่าวปลอมใบลงคะแนนคนละเขตจนต้องออกมาโพสต์แก้ตัวภายหลังแถมยังมีใบลงคะแนนที่อ้างว่าเก็บมาจากกองขยะแต่กลับมีสภาพใหม่เหมือนไม่ได้ถูกทำลายอย่างตั้งใจและมีชื่อผู้สมัครเขียนด้วยลายมือซึ่งไม่ตรงกับใบลงคะแนนที่จะใช้ในการพิมพ์ชื่อมาตั้งแต่ต้นทางแต่พรรคประชาชนพรรคที่อยากยุติความขัดแย้งทางการเมืองกลับเป็นฝ่ายปลุกระดมนำสาวกแห่ไปใช้กลหมู่อยู่เหนือกฎหมายเพียงเพราะหาที่ระบายความผิดหวังจากการพ่ายแพ้และการยืมมือสาวกด้อมส้มมาสร้างความแตกแยกอาจไม่ได้มีแค่เรื่องนับคะแนนใหม่เรื่องเดียวเพราะแกนนำอย่างไอซ์รักชนกเคยประกาศเชิญชวนสาวกไปชุมนุมที่หน้ารัฐสภาในวันโหวตนายกคนใหม่แม้ความจริงจะไม่ใช่การโหวตให้นายเทงแต่ไอซ์กับพรรคประชาชนอาจเปลี่ยนแผนการชุมนุมไปเป็นเครื่องมือในการโจมตีเรื่องผลการนับคะแนนแทนแม้วันนี้จะยังไม่รู้ว่าการนับคะแนนจะจบลงอย่างไรจะนับคะแนนใหม่เฉพาะหน่วยที่มีปัญหาชัดเจนหรือจะต้องนับใหม่กันทั้งประเทศแต่ที่แน่ๆวันนี้พรรคประชาชนได้จุดชนวนให้มีความแตกแยกใหม่ในสังคมไปแล้วหรืออาจจะอยู่เบื้องหลังขบวนการเรียกร้องนับใหม่ก็เป็นได้จะใช้ชื่อพรรคอะไรก็ยังมุ่งมั่นสร้างความแตกแยกในสังคมเพียงเพื่อตราหน้าใครต่อใครว่าโกงเพื่อให้พวกตัวเองได้ฟอกตราบาปที่ทำเอาไว้แล้วเชิดหน้าชูตาเป็นความหวังของประเทศติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ